สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายกันวันทำงานนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคน ทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ ให้มีความสุข กับหน้าที่การงานนะครับ และวันนี้เป็นวัน วันผู้ที่ อัตราเสี่ยงสูงคือวันหวยออกนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาครับ มันหมาในเฮงด้วยด้วยรวยๆเด้อครับพี่ๆน้องๆ สำหรับผมวันนี้ก็ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ไปออกกำลังกายเหมือนเดิมครับผม คนโสด ไปไหนก็ได้ ไม่มีใครบังคับ กินคนเดียวเดินคนเดียวมีความสุขครับ แต่วันไหนวันหนึ่ง ถ้าผมมีตังค์ขึ้นมา เดี๋ยวผม มี ผู้หญิงแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ มีภาระเยอะ ก็อยู่ตัวคนเดียวไปก่อน ชายโสดครับ ชายอิสระ ไปไหนมาไหนก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย